สวัสดีครับครับวันนี้ก็จะพานะครับเยี่ยมชมนะครับ เมนูใหม่ของ เมตไฟดาว ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด 2 เมนูครับแต่ผมพาเข้าทีละเมนูแล้วกันครับครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยครับหลังจากที่เราเปิดกระเป๋ามาแล้วครับมาค้างอยู่หน้านี้ครับก็มากดนี่ครับตรงนี้ครับสำหรับใครที่อัปเดตแล้วนะครับถ้าใครยังไม่อัปเดตก็หากดปุ่ม เบราว์เซอร์ให้ได้นะครับตรงนี้ผมกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บครับเห็นไหมครับก็เข้ามาสู่หน้านี้คือหน้านะครับ dashboard ครับ นะครับหลังจากนั้นให้กด3ขีดซ้ายมือบนตรงนี้ครับกดเข้าไป แล้วเลื่อนลงไปข้างล่างครับ ครับเห็นไหมครับจะเห็นเมนูเกิดใหม่ขึ้นมาถึง2เมนูครับ MetaFish กับOcean นะครับ Summit ตัวนี้แต่เดี๋ยวขอเป็น MetaFish ก่อนแล้วกันครับว่าเป็นประมาณไหนครับเดี๋ยวผมพากดเข้าไปที่ MetaFish ครับ นะครับ MetaFish นี่รู้สึกจะผ่านมา1สัปดาห์เลยนะครับ หลังจากกดเข้าไปปุ๊บรอระบบเชื่อมต่อนิดนึงครับ อินเทอร์เน็ตกำลังเชื่อมอยู่ครับ ตรงนี้พอเข้ามาปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมครับเป็นภาษาอังกฤษเราก็มากดตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยตรงครับลูกศรเนี่ยครับ สีแดงๆนี่ครับแตะเข้าไปครับ แล้วเลือกครับเลื่อนหาคำว่าแปลภาษาครับ เห็นไหมครับแปลภาษา พอกดแปลภาษาปุ๊บระบบก็จะทำการแปลภาษาให้กับเรา MetaFish นี่ก็คือนะครับเป็นเกม <coughs> ตอบคำถามแล้วก็มีการชิงรางวัลเหมือนซื้อลอตเตอรี่ครับแต่ตอบคำถามอะไรต่างๆครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับตอนนี้งวดหน้านะเห็นไหมครับงวดหน้าเขาก็จะมีให้เรานะครับเริ่มอีก2วันนะอีก2วันอีก4ชั่วโมง56นาทีก็จะมีนะครับแสดงว่าผ่านไปแล้ว1งวด นะครับมีผู้ที่ถูกรางวัลนะครับมีทั้งผู้ที่ถูกรางวัลมีทั้งผู้ที่ตอบถูกและตอบผิดแล้วก็มีผู้ที่ได้รางวัลอันนี้คือ MetaFish เราก็สามารถกดซื้อตั๋วได้ครับแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถซื้อได้เนี่ยเราก็กดซื้อตั๋วครับ พอกดซื้อตั๋วก็จะมีการ จะซื้อเท่าไหร่ยังไงต่างๆก็เนี่ยครับจะซื้อ1ใบ5ใบ10ใบ หรือ20ใบหรือ50ใบหรือ100ใบหรือกำหนดเองเราก็เลือกเอาได้เลยครับตรงนี้ครับอันนี้จะเป็น MetaFish นะครับแต่ตอนนี้ระบบบอกว่ายอดเงินคุณไม่พอเห็นไหมครับ ยอดเงินคุณไม่พอตรงนี้ครับเป็นเมนู MetaFish นะครับลองเข้ามานะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกของ เมตไฟดาว แล้วนะครับ ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับมาซื้อนะครับ MetaFish ดูอาจจะสักหนึ่งใบแล้วก็ตอบคำถามถ้าเราตอบคำถามถูกเราก็มีสิทธิ์ได้เข้าชิงรางวัล นะครับถ้าเราตอบคำถามผิดใบนั้นก็เสียโอกาสไปครับตรงนี้ครับโอเคนะครับสำหรับเมนู MetaFish ลองเข้ามากดเล่นแล้วแปลภาษาไทยดูนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือทำไมครับเหลือเวลาอีก2วันนะครับ ก็สามารถเข้ามาซื้อ MetaFish รอบที่2ได้ครับจะมีทุกสัปดาห์นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดี